เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
แล้วนี่เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมท่านผู้ชม ไปติดตามสายพันธุ์อินทผลัม V32 ที่สวนอินทผลัมลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะจ๊ะ
เอาที่ลายๆนะ
นะครับ
คุณไก่ เข้ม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 ท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ แม่เลี้ยงไก่แม่เลี้ยงไก่
นาทีแห่งความระทึกใจ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ที่ท่านสุภาพสตรีซึ่งเป็นหน่วยกล้าตาย
เอาเลยล้าง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับลูกใหญ่ๆลูกใหญ่
ต่อไปเชิญ
สวยมากจนไม่อยาก
น้องเชิญเลยมา
ๆแน่
เลือกมาเม็ดหนึ่งกิน
จะกินเลย
สวยมากจนไม่อยากกิน หันมาทางนี้คุณไก่
ค่ะ
ทุกท่านเป็นสักขีพยาน
ครับ
เดี๋ยวรถพยาบาลพร้อมยัง
โอเค โควิดมาทันทีนั่นดองโก้เลย
โอ้โหเนื้อ
เคี้ยว
อืม
รสชาติเป็นไง
หวานมากเลยอ่ะ
นั่นที่
ฮะ
อืม
รสชาติเป็นไงมีฝาดบ่
ไม่มีเลยค่ะหวานมาก
แต่หน้าคนชิมหวานกว่านะ
ๆเขินเลย ไม่เคยชม
นี่
สวยมาก
เอาที่เม็ดมันจับๆมันแก่ๆนะที่หวานอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ขอดูเม็ดหน่อยขอดูเม็ด
มัน
อ้าว
คือมันแต่ละเม็ดมันหวานมัน
ลองแกะออกมาได้ครับ
ลองเด็ดสัก
ไม่เหมือนถ้าไม่เต็มที่นะมัน
เม็ดสิ
เนื้อเขานุ่ม
ลองเด็ดสักเม็ดสิ
เขาแบบว่ามันไม่เป็น
เด็ดทั้งเม็ดมา
ไม่ใช่กระด้าง
อ้าวล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนน้ำล้างน้ำล้าง
อันหน่อยครับพลิกหน่อยครับ
น้ำล้างอยู่สาย
นี่
เฮ้ยผมนี่ล้างผมล้างอย่างนี้ได้
ครับ นี่
เอาล้างเองก็ได้อ้าวเชิญ
V32 ที่หนอนนะครับเป็นลูก
ให้ได้ชิมเป็นความโชคดีของท่านที่เดินทางมานะผมเรียนท่าน
32 ของสวนลุงอีนะครับ
นี่เจ้าของสวน
คุณไ
ถ้าเทียบกับเนื้อ
นี่
ก่เป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห
ไง
โห
ชิมวันนี้นะครับ
หวานมากอร่อยมากเลยฮะกรอบหวาน
โอ้โห
ไม่มีฝาดเลยฮะ
ครับนี่พ่อเลี้ยงมนูนนะครับจากสุปราบนะครับ
โอ้โหท่านหนึ่งเลย
พอเลี้ยงมนูนจากสุปราบ
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
จังหวัดลำปางนะครับ
อร่อยมากครับ
ครับ สมราคาไหมครับลูกละ200
ได้ชิม
โอ้ยสมราคาครับ
คุณ
เดินทางมาไกลเพื่อมาสิ่งนี้
นั่นไงกันเนี่ย
บรรจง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 เด็ดบรรจงเด็ด
เม็ด 200 ถูกไปกันหนอขึ้นเม็ดละ
ถูกไป
บรรจงเด็ดบรรจงเด็ดลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ล้างก่อนพี่สมบัติ ล้างก่อนครับ
นี่นะเม็ดหนึ่งมันเขียว
ล้างก่อน
แล้วเม็ดโตเขาเพื่อนไหนเห็นไหม
ล้างก่อนล้างก่อน
ยังไงงั้นหรอ
ให้ชมก่อนให้ชมลูกก่อนให้ชมลูกก่อนนะผู้ชมครับ ดูสิเอาวิพากษ์วิจารณ์ลูกหน่อยพี่สมบัติ
ปีที่แล้ว
ไม่เยอะปีที่แล้ว2-3 จัน
เด็ดจากจันนี้นะครับ ลูกโตกว่าเหรียญ10 2 เท่า
2 เท่า
ยาวประมาณ6 เซนติเมตรครับ
ขออนุญาตอาจารย์วิทูลยืม
ไม้บรรทัด
ครับ
ไม้บรรทัดอาจารย์
ไม่บอก ไม่มาเยี่ยมกันเลยไม่บอก
เทียบให้ดู
ก็เห็นอาไป
ลูกนี้6 เซน
อันนี้มีตลับเมตรมาพี่ชัดกว่า
นี่ครับ
นี่
ดูนะครับ
เดี๋ยวจากนี้
นี่เตรียมมาเลยเห็นไหมท่านผู้ชมครับเอาอาจารย์นี่6 เซน6 เซนเลย
เมื่อเช้านี้นะ
ผิว
เข้าเครื่องแล้ว
เข้ม
35
ไม่แตกไม่ลายนะครับ
แล้ว
ดูนะครับ
ไอ้เปลือกเขาอะเปลือกเขาจะไม่ได้
ขออนุญาต
ฟังเสียง
เปิงเขาเรียกว่าทหารแล้วมันใจขึ้นนะเนาะ
ใจขึ้นแต่
เป็นไง
เห็นแล้ว เห็น ไอ้นี่เราแบบ
ผมอายครับไม่อยากจะคุยให้ใครฟังครับ
อะไรแล้ว
ว่า มันหวานนุ่มลึกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับ
เคี้ยว
ดูครับ
รู้สึกยังไงคะเคี้ยวแล้วรู้สึกนุ่มไหมคะ
มันหวาน จะบอกว่า ถ้าเทียบกับฮัตซวี่ เทียบกับอัมเอสดาฮาน ตัวนี้แหลมกว่า มันหวานเข้าไปในคอเลยครับ
เข้าไปในความรู้สึกเลยนะจับจิตเลยนะเนี่ย
แล้วมันจะติดที่ปลายลิ้นไว้ว่าหวานเนี่ย มันออก คล้ายๆกับเรากินน้ำตาลทราย แดงครับ
โอ้เนื้อหนามากพี่
เนื้อหนา
ขอดูเม็ดหน่อยครับ
เมล็ดนิดเดียว
ดูเมล็ดครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ในเรื่องของเมล็ดนี่มันสามารถที่จะ
มือที่จับนะครับ เป็นมือคนทำสวนนะครับ
เขารู้นะแหม
ดูเล็บนะครับ
แทนที่จะทาเล็บมาหน่อย สีชมพูเนี่ย
ดูก็รู้
น่าจะทาเล็บสีชมพูมา
ครับ ขอบคุณครับ
แล้ว ทานแล้วรู้สึกเนื้อมันกรอบร่วนหรือกรอบแข็งกระด้าง
เนื้อมันนุ่มครับ
นุ่มนะครับกรอบนุ่ม
นุ่มครับ
ทานง่าย
มันล้ม คือพูดถึงอ่ะ คนสูงอายุอ่ะสามารถที่จะกินได้เพราะว่า
สบายเลย
คนสูงอายุฟันจะไม่ค่อยดีครับ มันกินง่ายเคี้ยวง่ายแล้วมันกากใยมันแทบไม่มีในปากเลย
ครับครับ
พวกเนี้ย
โอ้ครับ
คือเวลาเราเคี้ยวไปน่ะมันเบาหายเข้าไปเลยครับ มันไม่มีกากมีอะไร
คล้ายๆกับละลายเข้าไปในปากเลย
ใช่ครับ
ทานเคี้ยวๆแล้วละลายเข้าไปในคอเลย
ดูเนื้อครับเนื้อหนาเปลือกจะบางมาก
รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมอะไรไหมครับ
มีครับ
กลิ่นประมาณอะไรครับ
กลิ่น ถ้าเทียบ กลิ่นคล้ายๆวานิลาออกมา
วานิลา แปลกนะ
คือต้น V32 ที่เป็นต้นแม่น่ะเขาบอกว่าคล้ายๆน้ำอ้อย หอมคล้ายๆน้ำอ้อย
ออกวานิลานี่ไม่ธรรมดานะ
อันนี้ออกวานิลาแต่รุ่นหน้าต้องเป็นช็อกโกแลตแล้วครับเนี่ย
เท่าที่ผมกินนะครับ
แต่ว่า รสชาติ
ครับ
ผมว่าวานิลา
มันเหมือนน้ำอ้อยจริง
วานิลา
ที่นึกไม่ออก
ต้องฟังเสียงส่วนมากครับว่า
ครับ
ความเห็นของแต่ละบุคคลมันจะไม่เหมือนกัน ครับผม
มันหวานนะผู้ชมครับ มันหวานเนื้อหนา ให้ความฉ่ำของเนื้อ หนึ่งเนื้อไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าเขามีความฟูในเนื้อของเขา นะท่านผู้ชมนะ เขามีความฟูในเนื้อของเขา ฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังล่ะครับณเวลานี้เนี่ยใครที่ต้องการที่จะได้ผลนะ สวนลุงอีคุณลุงชูชาติอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะ
คุณผู้ชมครับอยากจะได้เมล็ดสายพันธุ์ V32 ต้องคนนี้เลยนะครับ อาจารย์วิทูลฮะผู้นำเข้าหมายเลขโทรศัพท์ 081-874-6002 นะครับท่าน นะฮะ 081-874-6002 โทรหากันเลยจองกันเลยเมล็ดพันธุ์ DV32 คนนี้แหละเป็นผู้นำเข้านะครับแล้วท่านก็จะได้ของต้นฉบับ <laughs> นี่วันนั้นคุณลุงใจดีก็มอบไปให้นะ1 จันนะครับถือว่าเป็นการขอบคุณแม่น้ำใจขอบพระคุณอย่างสูงคุณลุงครับ นะนอกจากนี้นะครับนะเอานี่เชียงก็ได้1 จันแต่ว่าหมดไปแล้วนะวันนี้ไม่มีแล้วท่านผู้ชมนะ
ประมาณกี่กิโลครับ
ผมว่าน่าจะขนาดนั้นนะคุณลุงนะ
ครับ
น่าจะขนาดนั้นท่านผู้ชม
น่าจะประมาณ 12 ถึง 15 กิโล
ขอบพระคุณอย่างสูงคุณลุงครับที่มีเมตตา
ยินดีครับ
ให้กับสายันสัญญา
สรุปว่าผลสดอินทผลัม V32 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คุณลุงชูชาติแห่งสวนลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางและต้นนี้แหละท่านผู้ชมต้นนี้แหละ <laughs> และก็อีก2ต้นนะที่ออกผลเนี่ย หมดแล้วครับท่านครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านกรุณาให้ความสนใจ และก็อุดหนุนนะครับโทรศัพท์ไปสั่งซื้อคุณลุงอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นนะครับจนผลสดอินทผลัม V32 สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้หวานอร่อยกรอบนะกรอบฟูแบบนี้จนหมดเลยท่านผู้ชมท่านสนใจสั่งซื้อไปทานเสร็จปุ๊บเอาเมล็ดไปเพาะต่อนะท่านผู้ชมนะก็เป็นอย่างนั้นได้กันไปนะครับก็คงไม่ครบละท่านผู้ชมนะครับ จำนวนก็ไม่มากสักเท่าไหร่ดังนั้นก็คงจะได้ไม่ครบ ดังนั้นท่านที่ต้องการเมล็ดพันธุ์นำเข้าอาจารย์วิทูลตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับผลสด V32 กราบเรียนทุกท่านว่าที่สวนลุงอีหมดแล้วครับท่านขอบพระคุณอย่างสูงท่านครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถึงเวลา ของการจัดการแพ็คส่ง ต้นอินทผลัมสายพันธุ์ดีนะครับ V32 ไปสู่อ้อมกอดของท่านแหมทนุถนอมกันนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เตรียมถังเตรียมอะไรมาอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องใช้ถังใหญ่ เพื่อที่จะทำการบรรจุจัดส่งให้ท่านทนุถนอมท่านผู้ชมโอ้ยผมอุตส่าห์เลี้ยงดูมาขนาดนี้ท่านผู้ชม เลี้ยงดูให้ต้นมีความอุดมสมบูรณ์สวยงามสายพันธุ์ดีแบบนี้เนี่ย จัดส่งให้ท่านก็ต้องทนุถนอมนะดูแลจัดส่งแบบนี้อย่างดีส่งไปโดยบรรจุใส่ถังแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลข้างบ้านเรามีสุนัข <laughs> เยอะ นะท่านผู้ชมนะ ให้ถือว่าเป็นธรรมชาติ ก็จะจัดส่งถึงมือท่าน แล้วก็จะทำการอัดฟางไปด้วยนะท่านผู้ชมเอาฟางกันกระแทกใส่ไป ส่วนท่านใดที่ต้องการที่อยากจะได้ฟางมากเป็นพิเศษ นะท่านก็กรุณาส่งข่าวคราวผมด้วยก็แล้วกันวิเชียรส่งฟางอัดมา ก็เลย <laughs> เอาเดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> น้ำหนักผมไม่เกี่ยงนะท่านผู้ชมเพราะว่าท่านเป็นคนรับภาระในการจ่ายค่าขนส่งปลายทางแต่ไม่แพงบริษัทเนี้ยนะสบายใจได้ไม่แพงถึงมือท่านอย่างปลอดภัยแล้วก็ ผมไม่มีการที่จะ มาทำการล้อมตุ้มใหม่ให้รากกระทบกระเทือนกระแทกกระทันฉะนั้น รากที่ไปตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในดินก้อนใหญ่ๆไปถึงมือท่านเลยท่านผู้ชมนะ ถึงมือกันแบบนี้แล้วก็จะได้ดูแลกันนะดูแลกันไปให้โตไวๆจะได้ออกผลผลิตไวๆเอานี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะได้จัดส่งให้ท่านแบบนี้แหละโคนเขาอบอวบสวยๆแบบนี้ นะขึ้นมาเป็นทรงแบบนี้ คาดเดาว่าน่าจะเป็นต้นตัวเมีย ถึงจะได้จัดส่งให้ท่านนะครับต้นนี้สวยท่านผู้ชมฮะ ต้นนี้สวยเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าถุงไม่สวยท่านผู้ชมฮะ <laughs> ถุงเนี่ย ถุงเริ่มจะเปื่อยแล้วท่านเอาไปปลูกได้ทันทีนะฮะถุงเริ่มไม่สวยแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเคลื่อนย้ายนี่เดี๋ยวผมจะต้องหา เป็นถุงปุ๋ยเอามาห่อหุ้มไปก่อน นะถึงจะได้ดำเนินการขน นะครับไปบรรจุอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม ท่านต้องได้ของดี ท่านต้องได้ของดีเนี่ยปณิธานผมต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะกำลังสวยเลยเขียวปีเลยนะ ผมเลี้ยงด้วยไคโตซานอย่างดีท่านผู้ชม นะครับไคโตซานแล้วก็สารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่เนี่ย นะครับให้มันงามให้มันงามเข้าไว้ งามเข้าไว้โตเข้าไว้ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ถ่ายทำในช่วงเวลากลางวันก็เลยไม่มืดนะถ้าหากว่าถ่ายทำเวลาช่วงกลางคืนเย็นๆหน่อยก็จะมืด ท่านผู้ชมบอกว่าสีมันแปลกๆนั่นแหละผมถ่ายเกือบมืด นะครับภารกิจมันก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ สายพันธุ์อินทผลัมต้นพันธุ์สวยๆ V32 นะครับนะท่านผู้ชม ส่วนต้นหญ้าผมจะเอาออกผมจะไม่ส่งให้ท่าน <laughs> ผมหวงต้นหญ้า <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหม ต้นกำลังสวยกำลังงามนี่แหละ จะได้จัดส่งให้ท่านนะครับ ยังมีไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะท่านที่สั่งกันเข้ามา ทยอยสั่งเข้ามาก็แล้วกันนะครับคนละ3ต้น5ต้นว่ากันไป นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลอย่างดี สายพันธุ์นี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เป็นแน่แท้ท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ต้นกำลังสวยกำลังอวบเลยนะนี่ฮะ นี่ ลักษณะทางกายภาพเขาจะแตกต่างกันท่านผู้ชมนะ หากว่าใครที่คลุกคลีอยู่กับ การเลี้ยงดูอินทผลัมนานๆเนี่ยท่านจะแยกออกท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะสายพันธุ์แบบนี้ต้นสายพันธุ์แบบนี้ ของดีๆแบบนี้หายากนะมีที่เดียว มีที่เดียวมีที่เดียวนะครับ นี่ฮะต้นอินทผลัม V32 นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะใบสวยใบงามเลยนะแตกใบจริงกันแล้วเนี่ยนะ ไปต่อเนื่องเลยเอาไปลงปลูกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ท่านจะนำไปลงปลูกในแปลงในพื้นดินในพื้นที่ของท่านเนี่ย ได้เลยได้เลยนะครับ นี่ฮะ พร้อมที่จะ เจริญเติบโตแล้วพร้อมที่จะเดินต่อ <laughs> พร้อมที่จะเดินต่อเนื่องต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ใส่ฟางอัดฟางไปแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม อัดฟางไปแล้วยังไม่จบนะท่านผู้ชมนะ อัดฟางไปแล้วเนี่ยยังไม่จบนะ ก่อนที่ผมจะปิดฝาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเจาะรูท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เผื่อผมกลัวว่าเขาจะพลิกหัวถ้าไม่พลิกหัวไม่เป็นไรผมกลัวเขาจะพลิกหัวแล้วต้นเขาเนี่ย จะทับแล้วจะเสียหาย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะร้อยเชือก เจาะรู ร้อยเชือกกันไว้นะครับทุกต้นเหมือนกันหมด เจาะรูร้อยเชือกกันไว้เสร็จปุ๊บ นะแล้วค่อยปิดฝาอย่างนี้ ปิดฝาเสร็จปุ๊บล็อกล็อกเจาะล็อกล็อก cable tie เรียบร้อยเจาะรูระบายอากาศ แล้วก็จัดการส่งถึงมือท่านอย่างปลอดภัย นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับ ขนมาแล้ว <laughs> ขนมา เหนื่อยเลย โอ้ย ไหวไหมน้องวิเชียนเอา นะครับเนี่ยผมคัดเลือกให้ท่านแล้ว ต้องเป็นคนป้อมๆแบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะแหม นะครับท่านผู้ชม นะ เตรียมโคนแบบนี้ให้ท่านละนะ เดี๋ยว ก็จะนู่นฟางเยอะแยะ นะอัดฟางเตรียมฟางไปการกระทบกระแทกกระทันกระเทือน นะครับก่อนที่จะบรรจุใส่ถังใหญ่ไป นะครับนี่ พอใส่ถังใหญ่ไปแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ การเต็มที่การเต็มที่ป้องกัน เดี๋ยวสักอย่างช้าก็ประมาณ 3-4 วันถึงท่าน นะครับ
เมื่อทำการจัดส่งไปถึงมือท่านนะผู้ชมไปทั้งถังแบบนี้แหละ <laughs> บรรจุกันเรียบร้อยแบบนี้ไปปลอดภัยเขาบอกว่าทำอะไรเหมือนใครคนไม่จำวิเชียรทำไม่เหมือนใครนี่จะได้จำ <laughs> ต้นใหญ่ๆของเรานะครับสภาพดีๆเนี่ยไปถึงเนี่ยคุณอมรเทพท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งไปเรียบร้อยเอาฟางออกด้วยนะเอาฟางออกให้เรียบร้อยท่านผู้ชมนะครับ ฟางที่อัดไปเนี่ยป้องกันการกระทบกระเทือนของต้นเขานี่ยกออกไปเลย มาสมบูรณ์เรียบร้อยใบอาจจะมีฟางมีอะไรติดหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำราดนะท่านผู้ชมนะเอาน้ำฉีดเอาน้ำราดซะนะครับนะแล้วก็ดูแลกันต่อเนื่องต่อไปรากไม่กระทบกระเทือนเลยท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็จะมีการเขียนรายละเอียดไปด้วยว่าสายพันธุ์อะไรยังไง V32 ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ส่งไปถึงมือท่านเป็นที่เรียบร้อยนี่ส่งมาภาพมาด้วยนะท่านผู้ชม นะครับด้วยความห่วงใยผมจะได้เก็บข้อมูลไว้เอาไว้ดูแลรับใช้ท่านนะอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดตอนนะผู้ชมส่งกันมาแบบนี้นะหลายๆท่านนะแต่ว่าบางท่านผมไม่ได้เอาภาพมานี่นะครับนี่ของคุณอมรเทพถึงเรียบร้อยพร้อมหน้าพร้อมตาเอ้านี่ฮะช่างยาท่านผู้ชมช่างยาจังหวัดมหาสารคามปลูกก่อนเลย <laughs> ปลูกสวยงามก่อนเขาเลยท่านผู้ชมครับนี่ฮะนะเอ้าความต่อเนื่องท่านผู้ชมครับเพื่อความยั่งยืนนะฮะเราได้มีการจัดทำโครงการเพาะเนื้อเยื่อแล้วนะเดี๋ยวท่านก็จะได้มีความมั่นอกมั่นใจในส่วนของท่านที่อุดหนุนกันไปเนี่ยนะครับ เกิดเหตุในอนาคตเราก็จะได้มีการดูแลกันอย่างจริงจังนะ เรามั่นใจนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ฉะนั้นจะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์ไปสู่การเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยตอนนี้ดำเนินการแล้วท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับเราดำเนินการเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะฮะอย่างต่อเนื่องของสายพันธุ์อินทผลัม V32 นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่